สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเคลมฟรี Dogecoin นะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเราก็ใช้กระเป๋านี้นะครับ ทำตามผมเลยก็ได้นะครับ Dogecoin นะครับ เคลมได้เยอะมากครับ นี่ครับก็ใส่ไปที่อยู่นะครับ รับเป็นสู่ระบบนะครับ เรื่องนั้นก็ออกเลย เนี่ยก็แก้แคปชั่นไปนะครับ ทำแบบเขาเลย นี่ก็บอกว่าไฟจราจร แล้วก็ตรวจสอบนะครับ นี่ครับ รับไปครับ หนึ่งแสนโดส หนึ่งแสนซาโตชินะครับพูดผิดขอโทษครับ มาดูกันว่ามันจะได้จริงไหม ใช้กับฟอร์เพย์นะครับ มาดูกันครับ ว่าเข้าไหม